ปัญหาใหญ่หลับในขณะขับรถมีทางแก้ การหลับในขณะขับรถเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนบ่อยครั้ง อาการหลับในระหว่างขับขี่อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นเรื่องอันตรายอย่างมาก พอรู้แบบนี้แล้ว เราต้องหาวิธีจัดการกับอาการหลับในและวิธีป้องกันการสูญเสียที่จะเกิดขึ้น และผู้ใช้ถนนคันอื่นๆ เราจะพาไปดูสาเหตุการหลับใน รวมทั้งวิธีสังเกตและวิธีป้องกันการหลับในขณะขับรถ ทำให้เกิดความสบายใจต่อผู้ใช้รถใช้ถนน มีข้อมูลประชากรโลกวัยผู้ใหญ่ แปดในสิบ หรือราวร้อยละแปดสิบของประชากรวัยผู้ใหญ่ทั้งหมด ประสบปัญหาง่วงจากการนอนไม่หลับนอนไม่พอ ขณะเดียวกันก็พบว่าราวหนึ่งในยี่สิบห้าของผู้ที่ขับรถอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ประสบปัญหาง่วงนอนขณะขับรถในประเทศไทย ผู้ขับขี่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยหลับในขณะขับรถ ซึ่งอันตรายมาก เพราะว่าหลับในสามารถฆ่าชีวิตผู้ขับขี่ผู้โดยสารและผู้ใช้รถใช้ถนนได้ในเวลาเพียง สี่ วินาที หากรถวิ่งด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจะวิ่งต่อไปอีก หนึ่งร้อย เมตร โดยที่ไม่มีคนควบคุม ลักษณะการชนจึงรุนแรงมาก เพราะคนขับไม่หักหลบหรือเหยียบเบรก ทำให้บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้ทันที ภาวะง่วงนอนมักเกิดได้ในสองช่วงเวลา ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะได้นอนหลับมาเพียงพอก่อนหรือไม่ จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุพบว่าช่วงเวลาที่พบการเกิดอุบัติเหตุจากการง่วงนอนได้บ่อยมีสองช่วงเวลาได้แก่ ช่วง ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง แปดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาดังนั้น ถ้าคุณจำเป็นต้องขับขี่ยานพาหนะในช่วงเวลาดังกล่าว คุณต้องคอยระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ภาวะง่วงเกิดจากอะไร ร่างกายของคนเราต้องการปัจจัยพื้นฐานสามอย่างได้แก่น้ำ อาหาร และการนอนหลับ หากไม่ดื่มน้ำหรือทานอาหารอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับร่างกายของคนคนนั้น ขณะเดียวกัน ความต้องการด้านการนอนหลับและพักผ่อนนั้น ท่านอาจจะพยายามฝืนที่จะไม่นอนหลับ และมีกิจวัตรปกติได้ อย่างไรก็ตามสมองจะสั่งการให้ร่างกายหลับโดยไม่คำนึงว่าในขณะนั้นคุณจะทำอะไรอยู่ ปัจจัยที่ควบคุมการเกิดภาวะง่วงนอน นาฬิกาชีวิตจะควบคุมอยู่ในร่างกายของคุณนั้น จะส่งสัญญาณที่จะทำให้คุณเกิดภาวะง่วงนอนสองช่วงเวลาในหนึ่งวัน ครั้งแรกจะเป็นช่วงค่ำที่จะเข้านอน ส่วนครั้งที่สองจะทำให้เกิดขึ้นซ้ำใน สิบสอง ชั่วโมง หรือช่วงบ่าย ช่วงเวลากลางวัน และช่วงเวลากลางคืนก็มีผลต่อชีวิต และจะทำให้เกิดภาวะง่วงนอนของคุณได้ด้วยเช่นกัน ช่วงเวลาที่ตื่นนอนนานเท่าไหร่ ยิ่งส่งผลให้เกิดความง่วงนอนมากขึ้นเท่านั้น สาเหตุอาการหลับในเกิดมาจากอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย การอดนอนหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายอ่อนแรงทำให้ง่วงซึมขณะขับรถ เสี่ยงต่อการหลับใน การรับประทานยาที่ออกฤทธิ์ง่วง เช่น ยาแก้ภูมิแพ้ ยาคลายเครียด ที่ทานแล้วทำให้เกิดอาการง่วงซึมหรือจะหลับได้ตลอดเวลา การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มมากหรือดื่มน้อย อาจจะทำให้คุณหลับและทำให้เกิดอาการง่วงซึมได้ การที่มีโรคประจำตัว เช่นการนอนกรน การวูบหลับ โรคเหล่านี้เกิดจากอาการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือร่างกายทำงานหนักและเกิดความเหนื่อยล้า อาการหลับในสังเกตจากอะไรได้บ้าง การหาวบ่อยๆ ขณะขับขี่ และแสดงอาการอย่างต่อเนื่อง การเหม่อลอยหรือขาดสมาธิในการขับขี่ หนังตาปิดหรือลืมตาไม่ขึ้น ขับรถส่ายไปส่ายมา หรือมือไม่นิ่ง หรือมีมือสั่นและขับรถออกนอกเส้นทาง อาการเหล่านี้เสี่ยงต่อการหลับใน และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และต้องรีบหาวิธีป้องกันเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน วิธีป้องกันไม่ให้เกิดการหลับในขณะขับรถ นอนหลับและพักผ่อนให้เพียงพอต่อวัน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง คนเราควรพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน ช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อีกทั้งยังเพิ่มสมาธิมากขึ้นอีกด้วย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที การออกกำลังกายมีผลดีเป็นอย่างมาก ทำให้ร่างกายตื่นตัว และสูบฉีดเลือดได้อยู่ตลอดเวลา ทำให้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถและก่อนขับรถ การที่ดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถจะลดประสิทธิภาพในการมองเห็นและขาดสมาธิในการขับรถและการควบคุมรถ ห้ามทานยาที่ออกฤทธิ์ทำให้ง่วงก่อนขับรถเด็ดขาด งดทานยาที่ออกฤทธิ์ทำให้ง่วง อาจทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลงเป็นอย่างมาก ทานผลไม้รสเปรี้ยวช่วยกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัว ทำให้สดชื่นมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณง่วงนอนกระทันหัน ผลไม้รสเปรี้ยวช่วยคุณได้ แวะร้านกาแฟเพื่อหากาแฟดื่มให้สดชื่นมากยิ่งขึ้น หาปั๊มน้ำมัน หรือแวะล้างหน้าให้หายง่วง หรือจอดพักผ่อนในรถก่อนจะเดินทางต่อ คุณภาพร่างกายเป็นตัวบ่งบอกอาการหลับในได้ เราจึงควรดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา หายใจได้สะดวก ไม่ง่วงนอนตลอดเวลา และออกกำลังกายบ่อยๆ ช่วยให้เลือดสูบฉีด ไม่หลับขณะขับรถ การหลับในถือเป็นเรื่องอันตรายเป็นอย่างมาก แค่เวลาสั้นๆ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและความสูญเสีย หรือทำให้เกิดความเสียหายได้หลายอย่าง หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วมาพบกับสาระใหม่ๆในคลิปหน้านะครับ